ตอนนี้เรากำลังขับรถไป ไหว้พระนะครับที่พระธาตุมอญจิ่งนะครับอยู่อำเภอเชียงดาวจังหวัด จังหวัด chiang mai นะครับเริ่มเริ่มหนาวแล้วเนี่ยมันหนาวมากเลยทุกคนตอนนี้ฝนตกนะครับดูบรรยากาศทางที่เรากำลังขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ โอ้ออกจากเชียงดาวมาและพอสมควรนะทางนี้ก็คือจะไป ทางอำเภอชัยปราการนะครับ ชัยปราการไปฝางไปท่าตอนเนี่ยยาวไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะไปไหว้พระธาตุมอญจิ่งนะ แล้วก็เอ่อไปพักผ่อนโอ้ดูดูฝนตกดูตอนนี้เราขับรถมาใกล้จะถึงแล้วครับยูนู่นอยู่ข้างบนนู้นพระธาตุดอยมอนจิ่งนะครับที่เราจะมาดูทุกคนแบบบรรยากาศดีมากแล้วถนนที่มาจากเชียงดาวมาที่พระธาตุเนี่ยนะสวยมากคือจอดแบบจอดชมวิวบ่อยมากไม่ถึงที่วัดสักทีแล้วด้านบนวัดแบบหมอกหนามากนะไม่รู้ว่ายังไงบ้างวันนี้ไปเดี๋ยวเราไปต่อนะอีกประมาณห้านาทีจะถึงนะครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไปที่พระธาตุดอยมอนจิ่งนะครับ อยู่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะฝนก็แบบมีปลอยๆเล็กๆนะครับ <laughs> ตลอดทางแล้วก็ แต่ขับมอเตอร์ไซค์มันก็แบบ ฝนมันก็เหมือนจะไม่เปียกนะแต่มันก็ <laughs> นิดหน่อย เนี่ย อันนี้ทางเข้า เพื่อใครจะขับรถมอเตอร์ไซค์มานะอันนี้ก็อาจจะเป็นแนวทาง คร่าวๆนะครับทุกคน ขับมาได้นะแต่ก็ไกลอยู่ <laughs> ใช้เวลาประมาณแบบสัก ครึ่งชั่วโมง ถึง สี่สิบห้านาทีได้ประมาณนั้นนะครับขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ ทางก็แบบทางดีตลอดนะทางไม่ได้ลำบากแล้วก็สามารถแบบ ขับรถเล็กอันนี้เราก็เอารถเล็กมานะ ชิวๆ เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปไหว้ พระธาตุกัน พระธาตุดอยมอนจิ่ง อู้ วิวดีมาก อู้สนุกมาก <laughs> เป็นแบบทริปที่ได้ขับมอเตอร์ไซค์เยอะมาก ขนาดไปเอ่อเที่ยวเกาะไปเที่ยวตามเกาะเช่ามอเตอร์ไซค์ขับยังไม่ได้ขับเยอะขนาดมาเชียงดาวเลยเนี่ย เชียงดาวนี่ขับมอเตอร์ไซค์ไกลมากขับเยอะมากขับวนแบบ สนุกดี ไปเนี่ยอันนี้เป็นหนทางขึ้นดอย ขึ้นพระธาตุเราต้องไปไหว้ให้ได้คือเป็นพระธาตุเอ่อที่มีชื่อเสียงแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ของที่เชียงดาวด้วยนะครับ จริงๆอ่ะวัดมีเยอะพระธาตุมีเยอะแล้วแต่ว่าทุกคนแบบอยากไปที่พระธาตุไหนวัดไหนนะ แต่เราก็ เออ เหมือนค้นหาดูก็ชอบที่ไหนก็ ไปเรื่อยๆนะครับ มีเวลาเยอะอยู่ อยากไปไหนก็ไป <laughs> แต่ที่สำคัญคือ เราต้องเช่ารถมอเตอร์ไซค์นี่ รายวันเนี่ย ถ้าแบบเราไปแบบวันละที่เนี่ยมันจะไม่คุ้มนะ สงสัยต้องออกรถมอเตอร์ไซค์เองแล้วมั้ง ซื้อรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็แบบขับเที่ยวเนาะน่าสนุกดี อ่าอีกสองร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะถูกทางขวา โอ้ มุ่งมั่นมากในการที่จะมาทำบุญที่พระธาตุนะครับ ใกล้จะถึงแล้วใกล้จะถึงแล้วทุกคน อุ้ยหมอกปังมากหมอกเยอะมากหมอก ดีสุดๆวิวสวยสุดโอ้ ถึงแล้ว จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา น้องเกิ้ลบอกน้องเกิ้ลบอกจุดหมายของคุณอยู่ทางขวาอู้สวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเราไปจอดรถกันครับ ตอนนี้เราขับมาถึงที่วัดพระธาตุดอยมอญจิ่งแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะทุกคนนี่คือบรรยากาศนะครับสวยมากนะ เนี่ยถ้าแบบใครมาก็อย่าลืมมาไหว้พระธาตุ เนี่ยด้านนี้ ดูบรรยากาศนะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศก่อนนิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปทำบุญด้านในนะเพราะว่าด้านในเขาก็จะมีทำบุญต่างๆอยู่ วิวสวยอะ มันเป็นหมอกตัวหมอกไหลผ่านหน้าเราเลย อันนี้คือเหมือนแบบที่พม่าเลย อืม เฮ้ยน้องแมว มีแมวด้วย แมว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  แมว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  แมวกับไก่ น้องแมวกับน้องไก่ แมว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  แมวแมวแมว มาเล่นกับพี่หน่อยเร็วโอ้ แมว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  อุ้ยไม่มีอาหารแมวมาให้เลยอ่ะ อุ้ย เยอะมาก แมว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  แมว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  แมวโอ้โห แมวเยอะมาก แมวโอ้ยพี่ไม่มีอาหารมา โอ้ ไม่รู้ว่าจะมีแมวเยอะขนาดนี้ อืม มาแมวแมวแมว แมวแมว เนี่ยนั่นโอ้ยน่ารักจังเลยน่ารักจังเลย อืม จุ๋งนิ่งจุ๋งนิ่งน้องนิ่ง อืมด้านนี้ก็ ก็มีคอเคลียร์ มีวนมีวน เอ้านั่งอะไรอยู่ตรงนั้นนะมาเร็ว มาเล่นเร็ว อืมน่ารักมากเลยอ่ะ คือแบบ คือแบบ เหมือนแบบ เหมือนมาเหมือนเจ้าถิ่นเลยอ่ะ โอ้ยเยอะมาก เฮ้ยน่ารักมาก ตายแล้ว เจ้าแมวขาวเจ้าแมวขาวเจ้าแมวขาว น้องแมว แมวแบบดูดิ ดูให้ดู ดูแมว เยอะมากเลย สาธุ เนี่ยพระธาตุดอยมอนจิ่ง เดี๋ยวพี่ถ้าพี่ได้มาอีกหนึ่งรอบ นะเดี๋ยวพี่จะซื้ออาหารแมวมาให้นะน้องๆนะ อืมตอนนั้นซื้ออาหารแมว เก็บไว้ในกระเป๋านะแต่ว่า เอ่อพอจบทริปน่านตอนนั้นไปน่านเราก็ซื้ออาหารแมวใส่ในกระเป๋าไว้ พอจบทริปน่านปุ๊บเราก็เอาอาหารแมวออก เราไม่ได้เอามา ปกติจะพกอาหารแมวใส่กระเป๋าเดินทางอยู่ โอ้ทริปนี้ไม่ได้เฮ้ยอยากดูแมวส้มสิ น้องแมวส้ม น้องส้ม <laughs> น้องส้มกลัวน้องส้มกลัว ไปดีกว่า นี่ โอ้วัดพระธาตุ บรรยากาศแบบเงียบๆชิวๆเดี๋ยวพาดูบรรยากาศแบบทั่วๆไปก่อนนะ อ่านี่เดี๋ยวพาไปเดินดูนะครับนี่เอ่อเป็น รัฐอินแขวน ที่อยู่ประเทศพม่าอันนี้เป็นแบบจำลองมาจากประเทศพม่านะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูว่า บรรยากาศด้านล่างเป็นอย่างไรบ้าง สวยนะ โอ้ พระธาตุดอยมอนจิ่งนะครับ เห็นไหม แต่ตรงนี้โอ้สาธุ <laughs> อืม ดูวิวแบบ วิวดีมาก โอ้ อลังการมากเลย วิวสวย วิวสวย อลังการแบบ โอเคอยู่สม เอ่อ สมกับที่ขับมอเตอร์ไซค์มา เกือบชั่วโมง <laughs> โอ้ยดูวิวด้านนี้ก็สวย ดูวิวดิโอ้ยนู่นน่ะเห็นพระธาตุเห็นอะไรแบบอีกเยอะเลยนั่น ด้านนู้นก็มี สวยๆงามๆ ดูด้านนี้ เนี่ยก็อยู่อย่างนี้ไปแบบนานๆชิวๆนะทุกคน บรรยากาศดี สวยดี พระธาตุดอยมอนจิ่ง ก็คือที่สำคัญก็ เดินวน <laughs> เดินเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศก่อน แล้ว แล้วเราก็ค่อย ไหว้อ๋อตรงนี้หมดแหละ เนี่ยวิว วิวหมอกวิว พระธาตุครับ ที่เราเห็นจากด้านล่างอ่ะเห็นไหมอันนี้ก็คือพระธาตุนี่แหละที่เรามาจากด้านล่าง เดี๋ยวเรา ไปทำบุญสุนทานก่อนที่จะเดินทางกลับนะ เพราะว่ามาแล้วเราก็ต้อง ใส่ใส่ผ้าป่าใส่ผ้าป่ากับทางวัดก่อน นี่เลยสาธุ ใส่ผ้าป่าก่อน อันนี้ก็จะมี เยอะเลย ไป อืมอันนี้ ไปเดี๋ยวใส่ ใส่ใส่ผ้าป่าใส่ผ้าป่าแป๊บนึงนะทุกคน มัน ใส่ไม่ได้ เสียบผ้าผ้าป่าแล้วกันเอาเสียบเอานี่เขามีรูตรงนี้ให้อยู่ นี่เสียบไป เรียบร้อย สาธุ เป็นแบบ อยู่บน อยู่ด้านบนเดี๋ยวถอดรองเท้าเข้าไปไหว้พระกัน อืม ก็คือ ที่เราอ่านนะก็เหมือนน่าจะเป็นแบบ จำลองในทางแบบพม่าพม่าหน่อยหนึ่งอะเนาะ สาธุ สาธุสาธุสาธุ อ๋อ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเราพาแบบเดินชม รอบๆนะครับ เฮ้ยนี่วิวแบบ สวยมาก วิวรอบๆพระธาตุ โอ้ <laughs> โอ้อลังการมากเลยอู้ มา chiang mai รอบนี้เจอหมอกเยอะมาก อ่านี่ เจ้าทันใจ เนี่ยฝนน่าจะเริ่มหยุดแล้วนะเพราะว่าแดดเหมือนแบบเห็นพระอาทิตย์อะแดดเริ่มมาแล้วแต่ว่าหมอกนี่คือปังมาก <laughs> ปังมาก แล้วคือตอนนี้ก็ ประมาณตอนนี้ที่เรามาอยู่ตอนนี้ประมาณบ่าย บ่ายสามนะครับ อู้สวยไหม สวยมากเลยเนาะ วิวธรรมชาติ อันนั้นคือแบบพระธาตุอะไรก็ไม่รู้ อยู่ด้านใน วิววิวสวย นี่เลย เดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวเราถ่ายรูปส่ง <laughs> ส่งไลน์ให้แม่กันเพราะว่าไปเที่ยวเราต้องถ่ายแล้วก็ส่ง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  ให้แม่ดูด้วย นี่เลย นี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดที่พามาไหว้พระที่วัดพระธาตุมอญจิ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะ ถ้าใครแบบว่าว่างๆอย่าลืมมาไหว้พระที่พระธาตุนะครับ แล้วก็นอกจากว่าพระมีพระธาตุให้เรามาทำบุญมาไหว้พระมาต่างๆแล้ว ยังมีนี่เลย เต็มเลยน้อง <laughs> น้องแมวของเรา เดี๋ยวเรามาสวัสดีน้องแมวก่อนกลับบ้านก่อน นะต้องมาสวัสดีเจ้าถิ่นเฮลโลเจ้าถิ่น ไฮ น้องแมวจ๋า อืม ดูเต็มเลย <laughs> น้องแมวจ๋า น้องแมวจ๋า เต็มเลยอ่ะ โอ้ดูแมว เหมือนดูไปดูมาก็เหมือนเสือเนาะ เหมือนเสือเหมือนแบบ เหมือนแบบ เลย ไม่เหมือนแมวแหละ <laughs> ไปดีกว่า บ๊ายบาย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวถ้าพี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หกสิบล้านบาทพี่จะมา <laughs> อีกรอบ ถ้าถ้าให้มาบ่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่มีเงินแล้วเนี่ย อุ้ยหมอกปังมากเลยทุกคน สุดยอดมาก ไปไปเดินทาง ก็เดี๋ยวเจอกัน ต่อไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ บ๊ายบาย